ครับการท่องเที่ยวหรือกีฬาสวัสดีครับ วันนี้พามาชม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกันต่อนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเศษๆนะครับ พามาชมเจดีย์สี่รัชกาลนะครับ เรา เดินเข้าไป ด้านในกันนะครับ นี้ พระมหาเจดีย์ศรีสันเพชร ชดายานครับ พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสองร้อย แปดสิบ ในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายทรงเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
そう、ダメなの。上のカメラ使わなきゃいけない。
ครับ ทีนี้เป็น พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ครับพามาชมพระมหาเจดีย์ รัชกาลที่สองนะครับ พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกร กนิธาน พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ครับมาชม พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สองครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ชื่อพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกร กนิธานครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กับสมเด็จพระ อมรินทราบรมราชินี เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง รัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงเวลาที่สยามว่างเว้นจากสงครามนับ เป็นยุคทองของศิลปวัฒนธรรม ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรม ที่มีชื่อเสียง เช่นรามเกียรติ์และอิเหนา ครับ พระมหาเจดีย์ของประจำรัชกาลที่สองครับอยู่ทางด้านทิศเหนือของ พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งครับ ครับ มาชมพระมหาเจดีย์ ประจำรัชกาลที่สามกันต่อนะครับ ชื่อพระมหาเจดีย์ มุนีขัดบริขาร เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุลาลัย เสด็จขึ้น ครองราชย์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด รัชสมัยของพระองค์ เป็นช่วงเวลาความรุ่งเรืองของทางการค้าและศิลปวัฒนธรรมเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็น กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงแต่งสำเภา ไปค้ายังเมืองจีนเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ ซึ่งทำให้มีพระราชทรัพย์ต่อมาในการทำนุบำรุงบ้านเมืองและวัดวาอารามด้วยเหตุ ที่ทรงมั่งคั่งจากการค้านี้ สมเด็จพระบรม ชนกตรัส เรียกว่าเจ้าสัว ครับอยู่ทางด้าน ทิศใต้ของ พระมหาเจดีย์ของรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ครับจะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับ สามองค์เรียงกันเรียงองค์กลางคือของสมเด็จ รัชกาลที่หนึ่งนะครับ รัชกาลที่สองอยู่ทางด้านทิศเหนือรัชกาลที่สามอยู่ทางด้านทิศใต้ ครับมาชมพระมหาเจดีย์ ของประจำรัชกาลที่สี่นะครับพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ เสด็จพระราชสมภพเมื่อ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองราชย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระองค์ทรง ดำรงสมณเพศเป็นเวลาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีระหว่างเสด็จธุดงค์ณกรุงเก่าสุโขทัยทรง ค้นพบศิลาจารึกดังนั้นตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ทรงครองราชย์ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองด้วยพระปรีชาไม่เพียงแต่ในเรื่องการเมืองการปกครองและการต่างประเทศ หากแต่ยังเชี่ยวชาญ อย่างลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะด้านบาลีศึกษาเพื่อชำระพระไตรปิฎกทรงตั้งธรรมยุติกนิกายขึ้นเป็นนิกายใหม่ในพระพุทธศาสนาที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและระเบียบแบบแผน ชมพระมหาเจดีย์ พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย อยู่ทางด้านทิศ ตะวันตกของพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับ มีบันไดทางขึ้นเลย เจดีย์อื่นไม่มีบันไดขึ้นนะครับ เจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่มีทาง คือความสวยงามครับ ของพระมหาเจดีย์ ประจำรัชกาลที่สี่ ใหญ่กว่าทุกองค์เลยนะครับ